ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเยลนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเซตไวกิ้งนะครับ ก็มันเป็นเซตก็เรียกว่าใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ใหม่สำหรับหลายๆคนแล้วนะครับสำหรับไวกิ้งสูตรนะครับ ก็บอกเลยว่า status มันโหดมากนะครับ ใส่ 4 ส่วนมันก็บวก cri damage อีก 25.3 อ่ะ ใส่ 3 ส่วนบวก cri 3.6 ใส่ 2 ส่วนเนี่ยบวก crit attack 180 ก็ต้องบอกเลยว่าโหดมากแล้วก็ ผมใช้คำว่ามันเป็นเซตหนังกึ่มนะครับ ก็ มันเป็นเซตหนังกึ่มจริงๆ มันเป็นเซตโคตรหนังกึ่ม แต่ว่าเราจะมาเล่นให้ดูกันสำหรับวันนี้ก็เป็นสาย hapkido นะครับ มันไม่ได้บวก skill เพิ่มไปหนึ่งขั้นหรือว่าอะไรนะ ก็ใส่ครบมันได้ใช้ e Viking เฉยๆ แล้วก็ของ normal ที่เราใส่ก็จะประมาณนี้ ก็โหดอยู่โหดอยู่ status มัน2,001นะครับ ทับ1,500 สเปซอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่า cri นะ62ทับ125 มันเต็มที่ละ cri เราบิวมาเต็มที่ละ น่าจะได้ประมาณเนี้ย mana 8,500เดี๋ยวลองเอาลงดันให้ดู ว่ามันหนังกึ่มแค่ไหน ผมอะตั้งแต่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนแล้วเซตมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ เนี่ยเห็นว่ามันก็แบบมันก็อยู่ในจุดที่แบบก็เป็น E พิเศษ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นไปใช้สถานการณ์จริงอะมันยากครับ มันยากตรงที่ต้องรอดูแอนิเมชันมันอะมันช้า เห็นไหมเดี๋ยวผมจะ E เห็นปะเนี่ยจังหวะกว่ามันจะยกค้อนอะไรเงี้ยแล้วข้างหลังมันก็ไม่โดนด้วย มันก็เลยแบบว่าโอ้โหยากหน่อย เวลาไปเจอคนเก่งๆหรือว่าเจอคนที่มันหลบพลิ้วๆจริงๆอะมันหลบไม่ได้ถ้าเขาไม่มึน แต่ว่าถ้าเขามึนอะมัน E ได้นะ คือมันดูเหมือนกว้างนะ ทุกคนอาจจะมองว่าแบบ มันดูเหมือนจะกว้าง มันก็ดีในแบบของมันนะแต่มันไม่ได้กว้างนะครับ คือมันก็กว้างแบบแค่อยู่ข้างหน้าเห็นปะในรอยพื้นแตกอะเห็นรอยพื้นแตกไหมเนี่ยพื้นแตกแค่ไหนมันโดนประมาณนั้นอะมันโดนประมาณนั้นแหละ คือแต่ผมจะ E ตัวข้างหน้าไม่รู้จะทะลุไปโดนตัวข้างหลังเปล่านะลอง E ดู อุ้ยโดนนี่หว่าก็ใช้ได้ แต่ว่าแบบเวลาใช้จริงมันไม่ได้ดีประมาณนี้เท่าไหร่หรอกครับ มันช้าเกินไป คือข้อเสียของมันแบบหลัก ๆ เลยคือมันช้าเกินไปในการใช้งานครับ คือมันได้มันเล่นได้ครับ เห็นปะข้างๆมันไม่โดนมันโดนแต่ข้างหน้าเนี่ย แล้วว่ามันไม่ fix คนมันไม่ fix คนข้อดีของมันอีกมันไม่ fix คนเราหันไปทางไหนมัน E ไปทางนั้นเลย เนี่ยแล้วหันนี่มัน E อย่างนี้เลย แต่ว่ามันไม่โดนคนข้างๆเนี่ยเห็นไหม มันก็เลยแบบว่า ผมรู้สึกว่าความดีของมันมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ คือผมว่าใช้บอส sup E อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ perfect กว่า แล้วก็ดีกว่า เนี่ยจะรู้ดีเลยเนี่ยเมื่อเรา E ทหารเซตเนี้ยแล้วผม E ตรงกลางเลยนะ E ข้างหน้าเลยเนี่ยมาโดนแค่เนี้ยเห็นไหม มันแบบ มันไม่ได้โดนเยอะอ่ะ มันก็โดนแหละแต่มันแบบไม่ได้โดนเยอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม คือมัน <laughs> ดูดิ มันก็แบบแอบเสียเวลาอยู่นะ แอบเสียเวลาเยอะอยู่อ่ะ เล่นไวกิ้ง เห็นไหม เนี่ย E อย่างนี้น่าจะโดนอยู่ อย่างเงี้ยโดนอยู่ แล้วมันเสียเวลาอยู่ครับ ผมเชื่อว่าแบบ E หลาย ๆ อย่างที่มันดีกว่านี้มันมีครับ แต่ว่าถ้าเราใส่เอา status อ่ะ ผมแนะนำให้ใส่ประดับกับแหวน หรือว่าประดับกับหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ได้ครับ เฮ้ยก็โดนอยู่นะก็โดนอยู่นะแต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะครับความไกลก็ให้ไกลอยู่ก็ไกลอยู่แหละไกลอยู่แหละแต่ว่าความกว้างแม่งไม่ได้เลย ความกว้างค่อนข้างแบบ หนังกึ่ม หนังกึ่มแบบหนังกึ่มจริงเดี๋ยวลองอีก่อน เฮ้ยโอ้โห โอเค ก็ไม่ไกลอะ ก็ไม่ไกลอะก็ไม่ไกลอะก็ไม่ไกลอะพอดูดีๆแม่งก็ไม่ไกลอะ มันก็ได้นะแบบของมันอะ ก็โอเคแต่มันก็ไม่ไกลนะเนี่ยพออีจริงๆเนี่ยเห็นปะเห็นค้อนจังหวะเห็นค้อนมันลงไปปะ จังหวะค้อนลงเนี่ยมันคือแบบความกว้างของมันสุดแล้วเนี่ย เนี่ยน่าประมาณเนี้ยทุกคนมันก็แบบ มันก็ไม่ได้ไม่ดีแต่ว่ามันก็แอบไม่ดีอะเข้าใจปะใช้คำว่าแบบ เต็ม10ผมให้5เต็ม10ผมให้5ไวกิ้งอะผมให้5คือความดีมันมีครับ แต่แบบข้อเสียมันเยอะกว่าสำหรับผมอะเต็ม10ผมให้5จริงๆผมให้แค่5เนี่ยเห็นไหมเต็ม10ผมให้แค่5คือเราต้องรวมมอนมาอะไรเงี้ยครับถึงจะดีลงดันก็ไม่ได้ไวนะสำหรับผมเวลานะไม่ไวไม่ไวเลยใช้บอสซับใช้ E แบบ DX ใช้ E hapgido มันอาจจะไวกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าของเราหนักมากด้วย เฮ้ยโอ้โห E ไม่โดนเหลือจะเชื่อ ดูดิมันแอบ E ยากนะเนี่ย โอเคมันก็ได้อยู่แต่ในวอลอะไรอย่างเงี้ยยากในวอลเจอคนเก่งๆไปเขาหลบทันหมดอะเรา E เขาไม่ได้เลยนอกจากจะทุบ นอกจากจะให้ทุบมาทุบมึนแล้วเราก็ E อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ครับแต่ว่าจังหวะ E แม่งว่าวง่ายด้วยสำหรับผมผมคิดว่ามันว่าวง่ายนะมันว่าวง่ายเลยอะมันว่าวง่ายจริงๆอะแล้วผมจะลอง E บอสแบบจินตนาการสำคัญของความรู้ดูที่ว่ามันจะโดนไหม ก็ไม่ตายครับสเปรย์เราอาจจะน้อยไปหน่อยด้วยสเปรย์ละ1,500เอง โอเค ก็ มันจะว่าดีก็ไม่ได้อะจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีอะ ก็ไม่ดีแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะความคิดผมด้วยตัวผมเองนะ ไม่งั้นเขาน่าจะใช้กันแบบเยอะแยะไปแล้วครับ ด้วยความคิดผมเองผมว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ มันแบบ บอสซับดีกว่าตรงบอสซับดีกว่าแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นสนุกสนุกได้ไหมได้ เล่นสนุกสนานเฮฮาและปาร์ตี้ได้เอาแบบไปเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยได้อยู่ผมว่าได้อยู่แต่ว่าถ้าเอามาเล่นจริงๆจังๆผมว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับเอามาเป็น status ได้เอามาใส่เอาตัดอะไรเงี้ยใส่แล้วตัดมันดีอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าใส่เล่นเป็น E พิเศษเลยผมไม่แนะนำมาผมว่าชิโนบิดีกว่าเยอะเลย ผมยังให้ชิโนบิดีกว่าความไวมันพอๆชิโนบิเลยนะ แต่ว่าแบบ ความกว้างอ่ะความกว้างเขาเรียกว่า Impact ในการเล่นอ่ะผมว่าชิโนบิดีกว่า ผมยังให้ชิโนบิดีกว่านะ Impact ในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าเยอะเลย ไวกิ้งไม่ได้ดีขนาดนั้นราคามันค่อนข้างแพงด้วยนะทุกคน มันไม่ได้ถูกนะเห็นอย่างเงี้ยมันชิ้นละเป็นหมื่นๆนะทุกคนมันแพงมากเลยนะ เซตไวกิ้งถาวรมันแพงมากนะครับมันแพงจริง น่าจะตกอยู่ที่ถ้าแบบถ้ายกเซตผมให้เลย ไม่ต่ำกว่า 30,000อะมีแน่ 2-3 หมื่นอะ 25,000 30,000อะไรเงี้ย 30,000แหละว่าน่าจะ3กว่า มันไม่คุ้มราคาที่มันเสียไปครับประมาณนั้น ประมาณเนี้ยมันก็แบบไม่รู้ว่าเดี๋ยวเอาไป PVP ให้ดูแล้วกัน ลงดันมันแบบ มันบอกอะไรได้ไม่ทั้งหมดแต่ PVP อะถ้าเราเล่นได้อะเราเล่นเป็นเราเล่นเก่งหน่อยก็ได้ครับแต่ว่า ถ้าเราเล่นแบบอยู่ในโหมดแบบไม่ค่อยเก่งนะว่าเพิ่งฝึกใหม่ผมว่าอียากมากๆมันอียากมากๆมันต้อง control ดีๆมันต้องค่อนข้างที่จะคุมระยะแล้วก็ทิศทางของมันให้ดีๆครับถ้าเราแบบคุมระยะกำๆหน่อยแม่งแบบยากนะผมบอกเลยว่ายากมันไม่เหมือนแบบ E พิเศษแบบอื่นๆที่แบบจะกว้างกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นไวกิ้งไงแต่ผมลองเอาไป PVP ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ของวันอันนี้เป็นของวันนะของวันก็บอกได้หลายอย่างนะครับว่ามันดีหรือว่าไม่ดีเดี๋ยวรอดูใน PVP ต่อ โอเคเดี๋ยวลองดู PVP ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ส่วนมาก score kill น่าจะมาจากการเตะผมเชื่อผมเถอะไอ้ score kill จาก E Viking อะน้อย เราเตะเป็นหลักอยู่แล้วครับเวลาเราเล่นอะ แล้วผมพยายามทำให้ตัวเองมี mana แล้วกัน
ใช่เลยครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ โอเคได้ mana แล้วฆ่าได้หนึ่งตัวได้ mana หนึ่งครั้ง มันอีโดนเห็นป่ะมันต้องโดนกว้างกว่านี้หน่อยอ่ะคือถ้าไวกิ้งจะเล่นได้มันต้องกว้างกว่านี้หน่อยครับอันนี้มันแบบ มันแคบมากเลยนะที่ผมอีเมื่อกี้นะมันโดนแค่ตัวเดียวเองปกติมันต้องโดนตัวข้างๆด้วยเว้ยมันถึงจะเป็นอีที่แบบที่ว้าวกว่านี้ มันไม่โดนตัวข้างๆเว้ยประเด็นอ่ะมันโดนแค่ตัวแบบ ตัวข้างหน้าเล็กๆน้อยๆเอง เนี่ยแล้วผมจะอีให้ดู เนี่ยมันก็ได้ครับถ้าเราเตะเขามึนก่อนอ่ะแต่ถ้าเราตัดเขาไม่ได้อ่ะเราไปอีสดๆอ่ะผมว่าไม่โดนเลยมันโดนยากมาก โอกาสโดนน้อยมากเลย ถ้าเตะเขามึนก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะอีสดให้ดูผมจะลองดูว่าเขาจะหลบทันไหมนะ ถ้าผมจะพยายามอีตัวที่มี mana แล้วก็ไม่มี mana ไปในตัวด้วย โอเคไอ้เฮียไม่โดน โคตรแหมมึงเอ้ยหมาสีแม่มึง
อันนี้ต้องโทษตัวเองนะ
หาขั้วมึง มันแบบมันยากนะเว้ยจิมมันไม่ใช่ง่ายๆนะเซตไวกิ้งเวลาเล่นนะ นี่แน่เห็นปะมันก็ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยยากอ่ะผมให้ยากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นปะมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ยากอยู่ในการอีอ่ะมันต้องแบบเล็งดีมากๆเลยอ่ะ
แบบ
แบบเล็งหนังกึ่มไม่ได้เลยนะเล็งหนังกึ่มแบบผมตอนแรกก็คือแบบ ก็คือช็อกโลกอ่ะ
เราเล่นลิงดีกว่าวันพุธเนี่ย
ลิงมันจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้เลยหนุ่มหนุ่มมั่นใจได้ไง
อืมลิงแน่นอน ยอดเติมมันยอดเติมมันลดไง
คุณก็พูดออก stream ผมเลยดิ
อ๋อเขารักก้าวไกลไม่ใช่เหรอ มันยอมรับความจริง
ไม่มีอีกแล้วสายตาคุณเน
อี
อีอะไรอีเขาหลบเชื่อคุณสิ ร้อยทั้งร้อย นี่โดนตัวหลังไม่โดนตัวหน้าเหลือจะเชื่อ
กว้างอยู่นะ
ไม่กว้างไม่กว้างเอาอะไรมากว้างน้อง มันคนอีมันอีดีแค่นั้นแหละน้องเราอีกำกำดิไม่โดนหรอก
ไม่ถ้ามันทำยาว
ถ้ากว้างอ่ะมันต้องแบบมันต้องอีได้ด้วยความยาวก็ไม่ยาวครับพี่ให้ไม่ยาวเลย
ไม่ มันน่าจะทำยาวกว่านี้อ่ะ
ก็จริงมันน่าจะทำกว้างกว่านี้ถ้ากว้างกว่านี้ได้อยู่หรือว่าถ้าอีเข้าเสาก็ได้อยู่แต่มันไม่เข้าไง
เอาลองแล้วเหรอ
โอ้ยมันไม่เข้าอยู่แล้วครับ เห็นไหมอันนี้อีมั่วทรงนะเมื่อกี้นะโดนเฉย มันต้องแบบใช้ skill play สูงอยู่ครับในการเล่นไวกิ้งอ่ะ ผมให้ใช้ skill play ระดับนึงเลยอ่ะ โอ้ดีนะกูวิ่งหลบ ความผิวยังมีอยู่ในหัวใจยังมีอยู่ในสายเลือดเอาน้องยืนนิ่งโดนอีเลยกู
ดีแค่ status ป่ะ
ดีแค่ status E แม่งไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่อะ E มันกากเลยแหละ
มันน่าจะประมาณกว้างประมาณซูโม่เนาะ
ก็มันซูโม่กว้างกว่าพี่ให้ซูโม่กว้างกว่านะ สายซูโม่กว้างกว่า ไวกิ้งไม่ได้กว้างอ่ะ
ไม่แบบให้ทำกว้างเหมือนซูโม่
ใช่ครับแต่ถ้าเทียบกันนะซูโม่กว้างกว่าเยอะเลย ตั้งใจถีบอีกตัวโดนอีกตัว มันก็ได้ไหมมันก็ได้ครับมันก็เล่นได้แต่ว่า ผมใช้คำว่าถ้าเจอห้องตึงๆกว่านี้อันนี้อาจจะไม่ได้ตึงมากก็ตึงในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเจอตึงกว่านี้ผมคิดว่าน่าจะอียากกว่านี้ครับอันนี้แบบเรายังแบบได้เล่นเรายังได้คิวเรายังได้เดินไปอีในบางจังหวะนะครับแล้วก็ status ตัวเรามันแรงด้วยแหละหลักๆเลย status ตัวเรามันแรงครับเราเลยแบบทำสกอร์กับจุดอื่นๆได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งอีอย่างเดียวเดี๋ยวรอดูตาต่อๆไปดูครับว่าจะได้แบบนี้ไหม ลองดูไวกิ้งอีกสัก 1-2 เกมแล้วกัน พาเล่น โอ้โห ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด โอ้โหไอ้จิมแม่ง ตัดไม่เอาตรงเลย อะไรจิม
ดีลงว่ะนี่
โอ้โหโดนว่ะ
โดนโดน
เคาน์เตอร์ไม่ออก ดูดิเราไม่มีโอกาสได้อีเลยนะนี่อียากมาหน่อย กูเล่นเป็นนินจาเลยมาดิ มานากูเยอะกว่าแล้วดิจะสู้ปะล่ะมาดิเอามาดิก็มาดิ
อ่า อ่า ถีบ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ โหผม E ไม่ได้ไม่มีโอกาส E เลยครับผมว่า E ไปก็ไม่โดนก็เลยไม่ E เย็ดเค ฟุกจัด โอเคขอบใจมากพ่อหนุ่ม ไม่โดนได้ไง โอ้โหเล่นยากจัดเจอห้องตึงๆไวกิ้งเล่นยากจัด นี่แน่ ต้องหาจังหวะดีๆจริงๆอ่ะไม่งั้นเล่นไม่ได้ แล้วพี่เขาไม่มาช่วยผมด้วยนะประเด็นนะปล่อยเขานอนอยู่งั้นนะ แล้วพี่เขาไปโดนได้ไงวะน่ะ โอ้โหน่าจะยากอยู่ครับตานี้ ลุกขึ้นมาอย่างงี้ เฮ้ยผมว่ามันอีไม่โดนผมแล้วนะอย่าโดนเถอะ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ เย่เย่เย่ทำอะไรไม่ได้เลยกู อีสวนเลยไม่ได้นะครับเราต้องหันหน้าไปหาเขาก่อนเพราะมันไม่ฟิกคนนะ มันต้องหันหน้าไปหาเขาก่อนถึงจะอีได้ นี่อี3ตัวที่จัด แต่ว่าเล่นยากอยู่ครับเล่นยากอยู่ ด้วยแบบสกอร์ด้วยอะไรด้วยยากอยู่ครับไม่ได้ง่ายเลย โอ้โหโอ้โห โหดกันมากแล้วผมไม่ออกไงประเด็นอะมาดิ19ดาวไม่ออกกระเท่ปะล่ะ ทำไมอะครับ ใครจะออกก็ออกไปผมปล่อยปงแล้ว ปล่อยไปเลยปล่อยมันไหลไปฮะ19ดาวอะให้มันไหลไปทะเลอะ <laughs> ต่อไม่รอแล้วนะ อยู่กับจิมงานเข้าแล้วแม่งอยู่กับไก่ อยู่กับไอ้จิมจบแล้วทุกคนจิมพันกร โหจิม จิมไม่ให้มานาเขาทำไมอ่ะ จบแล้วจบแล้วบักนี่ นี่โอเค ถึงเลยกูถึงในรถประทำเลย อีอย่างที่ยัดเข้ไม่โดน แล้วเพื่อนเราไม่จับทีมไงจิมแล้วเพื่อนเราไม่จับทีมจิม งานเข้าแล้วจิมกูบอกให้ตาเนี้ย เพื่อนว่าจับทีมจิมเพื่อนว่าจับทีม มาเลยมาเลยมาเลย อ๋ออ๋ออ๋อพี่ผมขอโทษนะปะล่ะพี่ เอาแรงไปบางทีอะ นี่แน่เอ้ยโดนดิ โอ้ กูท้อเลย มาดิครับมาดิครับเล่นเป็นนินจาเลยครับ เล่นเป็นนินจาเลยครับ จิมเลิกหนังกึ่มดิจิมช่วยทำสกอร์ดิ เอาไปเอามาน้องกูกึ่มสุด นี่แน่โดนตัวหนึ่ง นี่แน่โดนอีกสองตัว ไปจิ้ม โอ้โหโดนส้นตีนลอยมาแต่ไกลเลย เยอะครับเยอะเยอะเยอะรถเยอะ โอ้โหโดนกันทั่วหน้า งานเข้า ต้องอีจังหวะเผลอๆอย่างเงี้ยโดนอยู่ โอ้โหโดนกล้องตอนนี้ เดี๋ยวจะชี้อ่ะ พี่ไม่จับทีมมาพี่ถ้าพี่จับทีมเขาตายนะเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเพื่อนเราจับทีมหน่อยเราชนะได้นะตาเนี้ยแต่เพื่อนเราไม่จับทีมเลย จับหักอย่างเดียวเลยเพื่อนกูอะ ไงละจิมไงละจิมงงงงงงเลย โอ้ยไม่โดนตัวนู้นผมจะให้โดนตัวนู้นซะหน่อย นี่แน่อีสวนทันควัน ไม่หลบก็โดน โอ้ยซอยกูแน่ <laughs> เฮ้ยพันกร ทำไมไม่เห็นเล่นไม่ได้เห็นเล่นเก่งเหมือนอยู่คนละทีมเลยพันกร มึงได้บัฟบ่ ทำไมนายทำงี้พันกร เกมมาแถมให้เอา แถมให้เอาโอ้โห เอาละกูแตก ตรงกูแตกจัด อยู่ทีมคนละข้างกับกูเล่นอย่างเก่งอยู่ทีมเดียวกันเล่นอย่างไก่ ไอ้พันกรม่อแม่ง โอเค ทุกคนดูเอานะครับมันตั้งใจไหม ทุกคนดูเอานี่ อะไรน้อง ขาขาดไปดิเนี่ย โอเคไม่มีมานะหรอกครับพี่
อืม ไม่เป็นไรน้อง รายได้พี่เยอะอยู่
โอ้โหโอ้โห สาวสาวเต่าสเตอร์สาวสาวเต่าสเตอร์ อ๋อพี่ผมเล่นไงดีครับพี่ตอนนี้ เก็บของก่อนนะคิดอะไรไม่ออกเก็บของก่อน อะไรวะน่ะทำอะไรวะ
<laughs>
นี่แน่ที่จัดกูอะกูที่ด้วยเป็นไง กูทำทรงโหดด้วยแต่กูกึ่ม
แทงกัน
มาดิล่ะมาดิล่ะ มาดิเรา โหดจังเลยนะพันกรโหดจังเลยนะ
อ๋อ ผมไม่อยู่คนละทีมกับพี่ไงไม่มีกำลังใจเล่น
โหดจังเลยนะพันกร มาดิพวกมึงอะ ไว้จ้า โอ้โห กูเหลือจะเชื่อแม่งอีไม่โดนเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วว่ามันกึ่ม ทุกคนเชื่อผมเถอะว่าเซตมันกึ่ม
คืนเสร็จยากจังวะ นานเกิน
E ได้ไหมเพื่อน
สวย
เย้แหมเพื่อนกูบอกเป็นแหมทำมันทรงคุย กูจับต้องนานเพื่อนกูบอกมาดิ ถ้าเพื่อนกูเป็นเนี่ยมึงเสร็จกูดิ
ไข่แตก
เรียบร้อย ก็กึ่มตามชื่อนะครับอย่าหาเล่นคำเดียวที่ผมจะพูดก็คือเล่น PVP ได้ครับแต่ไม่ต้องเล่นจริงจังกับเซตนี้ครับไม่ต้องลงทุนครับลงทุนแค่เอามาเป็น status ก็พอ นะครับแต่ว่าถ้าจะลงทุนแบบจริงๆจังๆแบบจะมาเล่นไวกิ้งจริงๆจังๆนะครับก็พูดไปเลยว่าอย่าหาเล่นนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ e hapgido ดีกว่า e judo ดีกว่า edx ดีกว่า e boxing ดีกว่าประมาณนั้นเลยครับอันนี้พูดตรงๆนะครับสำหรับผมก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว เซตไวกิ้งนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายหรอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยถูกใจด้วยสัตว์